สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้สวนลุงขี้เมาครับ บรรยากาศหน้าหนาว อากาศหนาวจะมาเยือนแล้วครับ FC เผาข้าวหลามครับนี่ครับ เผาข้าวหลาม โอ้ FC บางท่านนี่หันบรรยากาศเผาข้าวหลามจะอี้แล้วปวดโทนะครับ อะไรหาบ้านหาจองเนอท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไก่บ้านไก่จอง บางท่านก็หันบรรยากาศจะอี้ก็คิดถึงอะไรล่ะ คิดถึงสมัยเป็นละอ่อนนะครับเนาะได้กินข้าวหลาม กินข้าวจี่ หมกมันหมกเผือกหมกกล้วย คนเฒ่าคนแก่นั่งหิงไฟหน้าหนาวกันจะอี้ ตอนนี้บรรยากาศยามเจ๊านะครับ บรรยากาศยามเจ๊าสวนลุงขี้เมา วันนี้ก็เอาข้าวหลามมาเผา อันนี้เป็นข้าวหลามบะดายนะครับนี่ ไม่ใช่ข้าวหลามกะทิครับ เอาข้าวหลามบะดายก่อนแหกมานหนาวปีนี้ได้กินข้าวหลามปีครั้งแรกของปีนี้หน้าหนาวของปี 2567 ครับ FC บรรยากาศแบบว่าบ้านสวน นะครับ เมื่อเจ๊ามาเฮาตื่นมามีหมอกมีหมวย <laughs> มีหมวย มีหมอกมีเหมยปกคลุมนะครับ เป็นหย่อมๆนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศบ้านสวนอยู่ ติดกับต้งนานะครับ ลุงตื่นเจ๊ามาก็เผาข้าวหลามกินนะครับ FC ข้าวหลามนี่ก็ เป็นข้าวหลาม เดี๋ยวข้าวหลามกะทินี่เดี๋ยวสักวางก่อนนะครับ เพราะมันใช้เวลาพอสมควร แต่ลุงก็มักข้าวหลามบะดายนี่แหละนะครับ กินข้าวหลาม ข้าวหลามบะดายบะดายนะครับ บ่ต้องใส่กะทิ บ่ต้องใส่หยังครับ บรรยากาศหน้าหนาวครับ วันนี้ก็มาอู้มาทักทายครับ มาเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ในการสู้ชีวิตในวันทำงานนะครับ ทำการทำงานทุกๆท่าน ขอให้มีความสุขนะครับ กับการงาน แล้วก็มีโชคมีชัยเด้อนะครับ เอาบรรยากาศหน้าหนาวยามเจ๊าสวนลุงขี้เมามาฝากครับ นี่ครับ มาครับ กินข้าวหลามด้วยกันครับ เดี๋ยวสักกำ เกือบละ ดู พอจะมา โอ้ บ่ไหม้แล้วก้อย เอาละ แต่ นะครับ